สบายดีพี่น้องมาสุขูทุกคนเด้อ นี่ครับมาเบิ่งสาวนอมสีเห็ดก้อยปลาเด้อพี่น้อง
ก้อยป่าด้วยจ้าสบายดี
ปลาเอามาแต่น้องปทวันเด้อ
ปลากินเละ
ใหญ่ๆเนาะใหญ่
จีนบุรี
ปลาใหม่ๆเป็นๆสดๆเลยพี่น้อง งับเลย สาวน้องโซซีมืออีกเด้อแล้วพี่น้องเอ๋ย บ่แม่นผักบุ้ง
โอ้ยผักบุ้ง
ผักติ้ว ผู้ผักบุ้ง ผักบุ้งผักคมเลยยัง
ก็พัดคืนนี่ค่ะสามบะสามเทื่อพ่อ
ผัดนะ
ผักบุ้งโยนหาโลนึงไปพัดเรื่อง
อืมอืมดีเลย เอาปทุบซะก่อน
กินไม่ใกล้กันเนาะ
เขานะกา
กิน
ผู้บ่าวสเวนเอามาให้แต่ค่ายทหารผู้เดินยังบ่เป็นเขาเอง เอามาให้เกลือไก่เขากระแดงเขาเลืออยู่เลือกินอยู่ค่ายทหารทุกคน
แส่ไว้
บ่แซ่แล้วยัง
อืม
ป้ามีหมูกับต้มให้หมูกับขากได้น่ะ อัน อยู่บ้านฮะเอาแต่ละเทือนแล้วเอามือเป็นกระสอบมาให้ ขอนางแหวนนะเกลือหมูโอ้เข่านี่ฮะ
เจ้าแม่บ่เลี้ยงหมู
ก็โทรเอาเลยเป็นซอบ มันโฮมเมียนโฮมเมียนทอดเมียนทอดเมียนเป็นกระสอบ เอาเมื่อให้ผู้เฒ่าเกลือหมู
เดี๋ยวราคาได้หมู ลงทุนหนึ่งได้เท่าไหร่สี่ห้าสิบล้านไปได้
เกลือหมูเกลือเป็ด
บัวเจ้ามัน
นี่แหละไก่จะเอามาให้
ถ้าพัวเอ้ยมัน
อ้าก็เกลือหมูที่ซื้อล้างขี้ล้างเหี่ยวมัน หมูพันนะ
มักแท้กับไก่เลี้ยงไก่
มันแดดมันอยู่อยู่กูพี่ก็กูไปไป
คือเขาแล้วมีเอานั่งอยู่หั่นมันกระยานแหละ
ลุกออกกันลุก
เออนะบอกฮุบไม่ห่มพี่ มันเช้าอยู่ห่มพี่นะ บอกมันห่ม
เฮ้ยเอาก้อนนะคะไม่ได้
เลี้ยงไว้กินเหรอวะไก่เนี่ย
ถือมา
เอาไปได้มาไปมาซอยแสดง
เอาตัวใดมา
เกี่ยงเลย
เออ เอาออกจากกระตานะ
ให้กินแรงแล้วก็บอกว่าน้องให้กินแรง
มันก็อยากแรงแหละเดี๋ยวนี้ก็สองโมงครึ่งสามโมงปลายเลยได้เดี๋ยวนี้
ห้าโมงพอดีให้กินแรงกันเลยโอนเนาะ
เพื่อเหตุเพื่อหยังกับผู้ดีแรกผู้ดีสี่โมงเนาะ
กินแดงเหรอวะ
เออ
เตรียมไว้เลย
เผื่อแดง
เตรียมไว้
บ่แรงบ่
สองโมงละ
อืมพอดีเพื่อนแล้วก็สี่โมงห้าโมง
เอาไปละเอาไปละเอาไปละ ไป ล้างไหม
กูมานั่งทางพี่ก็มืดตายเถอะ
ใส่มัน
นั่งทางพี่ แจงแจง
ใส่สิก่อยเข้าให้มันละ แม่มากอดจะเป็นแท้
มันลังเลยมันอยู่เลย
มันบัดมันก็บ่อยู่เลย
มันวัด
มันทันใจเอื้อเอื้ออาดอยู่เอาวิกทาแน่
มันเย็นเนาะ
เออ มันทันใจเอื้อเอื้ออาดอยู่ มันอยู่บ่ได้ได้เด็กน้อยเป็นหวัด คือผู้ใหญ่เฮาได้ตัดดังน้อยบ่ได้ เอาปิด ตามมาแก
บีบีได้นี่นะ บีมันได้นี่ เออบีปลานี่น้อยดีเนาะ
เอาไว้ ค่อย
ถ่ายอยู่ได้เดียวนี้
อืม
หลังจากล่างแล้วแล้วก็พักกันสิมาซอยเด้อพี่น้องคุยเด้อ
ได้บ้าน
ปาดสนุกกะซอย
แฮมมัน บะแดดบ้านเฮาบ่คือเนาะแดดบ้านเขา
เป็นจังได
อืมโค
บ่บ่มีกลางบ่มีบ่มี
ฮะ
บ่มีเด้
เขาเอากลางหลัง
บ่มีกลางเป็นเส้นได้เส้น อ่ะอ่ะใช้ปวนมาแล้วมัน ใช้ปวน ครัวปลาเด้อลูกเด้อ ทำเป็นครัวปลาเด้อ ผมมาเป็นมือกล้องให้แม่น้อมเด้อ มือกล้องถ่ายเอาแม่น้อมครัวปลาเห็ดกินเด้อ
ใหญ่ ใหญ่หมดตัวเนาะ
ตัวนี้ละใหญ่กว่าหมู่
บ่
บ่แม่นบ่
เฮ้ยกินเลย อยากไอ้โอ้ย ตายแล้วมันเป็นนะยังเป็นนะยังอันนั้นอยู่เนาะ
ทั้งพูนผักตอนเด้อพี่น้องเด้อ สาวนก เป็นคนพันพังกระพัดกระดูก สาวน้อมเป็นผู้แลสิ่งเลยพี่น้อง ยังไปหับโทรศัพท์
เป็นไงวะ
จะได้เพิ่นมา แผนกแผนกแล่แลนสิ่นมาแล้ว
ผ้าแล้วมันใหญ่ ถึงสิผ้าหรอก
เป็นตาย่านมันสึกฮะ
จีนมันบ่ยากหนังมันยาก
อันนั้นแหละเออก็ว่าอีกสีนปลามันก็บ่หยาบไว้เนาะ หนังมันหันแล้วมันหยาบ
ไม่พิษอะไรอย่างเงี้ย
ฮะพิษแล้ววะนะพิษสูตรแล้ว
อืม ไล่พิษแล้ว
เข้าเจ้าแลนะคักแท้ๆนางกินเออคักวันนี้ก็ฮอด
สำนานกับสมบูสำนานเจ้าก็ได้ มันน่ะไปมีเต็มดอก
ขันซอยเด้อพี่น้อง ฮอดขันซอยแล้วเอาหนังมันออกก่อนเพราะว่ามันหยาบเราต้องเอาแต่ซีนมัน คั่นจะละเอียด คั่น เฮาสิคั่นเฮ็ดอันก้อยพงเอาหนังออก ค่ะค่ะเฮาสิคั่นแบบ ก้อยทางหนังหาต้องลวก
บ่เพ
บางๆเด้อนกเด้อ
ไม่ใช่บ่เพนไปเอาไข่มดแดงเอาไปนี่เลยให้เราไปคุเอาเลยเอาซ่านไปเลย
นี่ทางหลังเนี่ยมันค่อยมาแดง
เอาห้างมันน่ะนะ
กกนะ
ต้นเลย
เอาแม่มันฮะ
เฮ้กกข้างหลังนี่
บ่มีอ่ะ
ก็กกแดงนะบ่ กกมักแดงผู้อยู่ทงหน้าผู้พระอยู่อันกกมีนี่เนาะ ซอย อ้าว ไก่สิแล้วแล้ว นี่ซอยเนี่ย
หั่นคักแค่นะ ปลาสดเนาะอาจจะว่าปลาสดว่าซะ
เด็กๆอยู่เนาะสีเด้งดึงเข้าค่ะนะ
อืม
จุ่มเลยเนาะเท้า
อืม
จุ่มบ่คักเลยปากกา
ปลากลางจุ่มบ่คัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเป้น้อยเอ้ย
ขีดเอามีดมันบ่อยากข่าวขีดกัน ว่ามีดบ่อยากข่าวขีดเอาเพราะมันโฆษณาไปแต่อยากได้อยู่ได้
ห่าน คักแท้บัดนี้ฮ่า
อันอันแนวอันผู้อันรับมีดนั่นนะไปตาข่าวขักเลย
เอาคักเลยเท้า
อ้ามันมาเขือเขือเด้อพี่น้อง เขือเขือผู้ดกดก สบายดีป่ะลุง เป้อย่าเฮ็ดลูก
ไม่กินข้าว
ไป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  สบายดีป่ะลุงไว้ ไปเบิ่งนอกกินข้าวไปอย่าปิดเดี๋ยวปิดแล้วเดี๋ยวไว้แท้ได้พี่น้องเอ้ย บ่ว่าเอาเอาไปเพียง ห่านตัวปิดแล้วต้องพยาคิมคิมว่ะ โอ้ยไปเบิ่งนอกกินข้าวไป มึงไม่กิน เบิ่งไอ้แม่กินข้าวพี่น้องกินแล้ว กินแต่เว้นเลย กินแต่เว้นเลยฮะ ฮะ
หิวเด้อเพิ่นหิว
อืมปนวับปนวับ ปนวับปนวับฮึ ฮึ เมฆจันทา มากินข้าว เด็ กินเก่งค่ะจิมดละถ้วยหนึ่งพี่น้องข้าวเดียว คอยเห็ด อื่นหลุดอื่นหลุดเลย ไม่ยากอีก
น้องกินข้าวน้องกินข้าว
แอ น้องแอ แออยากข่าวบ่ อาเมกอยากข่าวบ่ลูกอากินข้าวแล้วอยากข่าวบ่ อ่าอยากข่าวเร็วมันด่าค่ะหัว โอ้ยขับรถ ขับรถบึ้นบึ้นนี่ว่าน้ำแม่นะเอาละพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วเพิ่นก็ล่มเด้อ ล่มน้ำแม่ออบๆเด้อ อ่ะน้องเมฆไปใช้ลูกปูเป้ ไปแล้วพี่น้องทางพวก ทางพวกกระซอยปลาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งมือนะบ่าวโตกับเป็นตาอยากให้อุ้มอยู่ดอก ป้าหมองมี สองสี่หน่วยเด้อพี่น้องสมกก กกน้อยๆหนึ่งหมกเป็นหมากฮอดสี่หน่วยพวก กกน้อยๆน้องกกเพิ่นเห็นบ่ หมดแล้วแนมลงมาบาดนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อย เบิ่งหมักมีน้อยเดียวหนึ่งกินหมดแล้วลงมาทางพี่ ในคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าสบายดีเด้อจ้า
อิ่มก็อิ่มแล้ว
ลาบ๊ายบาย
อะเจียวเจียว
ลาก่อนเมก เอาเมกลาก่อนอิ่มละอิ่มละโอ้
ลาไปก่อนเด้อครับนั่นยัง